อ่ะน้องๆค่ะ เมื่อกี้เราสอนไปสองข้อแล้วนะคะ เรามาต่อข้อสามกันเลยดีกว่านะจ๊ะลูก ข้อที่สามนะคะ ถ้าหนูเห็นคำพวกนี้ค่ะ คำว่า either or either or เนี่ยแปลว่าไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเลือกหนึ่งอย่างนะคะ neither nor แปลว่าไม่ทั้งสองอย่าง แล้วก็มีคำว่า not only but also ไม่เพียงแค่สิ่งนี้ แต่ยังมีสิ่งนี้อีกด้วย ถ้าหนูเห็นคำพวกนี้นะคะ ใช้ verb เห็นคำพวกนี้นะคะ ใช้ verb ตามประธานตัวหลัง เมื่อกี้เดี๋ยวนะ ข้อที่หนึ่งพี่ว่าอะไรนะ ถ้าเห็น preposition ไม่สนใจ ให้มองประธานคือตัวหน้า preposition นั้น ข้อที่สอง ถ้าเห็นพวก together with along with as well as อะไรประมาณนั้น ให้ใช้ verb ตามประธานตัวหน้า แต่ตอนนี้ข้อที่สาม ถ้าหนูเห็นคำพวกนี้แปลว่าใช้ verb ตามเอ่อตามประธานตัวหลัง หมายความว่าอะไรดูตัวอย่างนะคะ สมมติตัวอย่างพี่ให้มา neither my sister nor my brothers จุดจุดจุดนะคะ is am are going to school กับอีกอันหนึ่งนะคะ either นะคะ my brothers อ่า or my sister นะคะ จุดจุดจุด want กับ wants to go to school อ่ะสังเกตดูนะคะ ถ้ามี neither nor หรือ either or ตามโจทย์ที่บอกไป ตัวไหนคือประธาน ประธานหลักคือตัวหลัง ตัวนี้ไม่เกี่ยว ตัวนี้คือตัวหน้า ประธานหลักคือตัวหลังที่พี่ขีดเส้นใต้นี้ เพราะฉะนั้นต้องใช้ verb ตามตัวที่พี่ขีดเส้นใต้ brother เติม s เป็นพหูพจน์หรือ plural ต้องใช้ are โอเคไหมคะ sister เป็นเอกพจน์ ต้องใช้ verb ที่เป็นเอกพจน์เช่นเดียวกัน verb ที่เป็นเอกพจน์คือ wants เติม s เพราะฉะนั้นแล้วหมายความว่าถ้าเห็นคำพวกนี้ เราจะใช้เราจะมองว่าประธานของเราคือตัวหลังคำพวกนี้ แล้ว verb ที่ใช้ก็ต้องตามตัวที่พี่ขีดเส้นใต้ คือประธานตัวหลังนั่นเองนะคะ นี่คือกฎข้อที่สามของเรา ต่อไปกฎข้อที่สี่แล้วค่ะ move on แล้วนะคะ กฎข้อที่สี่เนี่ย คนบางคนจะชอบงงมากเลย ระหว่าง ภาษากับเชื้อชาติ จำไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงภาษานะคะ หรือ language นะคะ จะต้องตามด้วย singular verb แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงเชื้อชาติ หรือคนน่ะคนชาตินั้นๆนะคะ คนชาตินั้นๆ จะต้องตามด้วย plural verb นะคะ plural verb นะคะ ภาษาใช้ verb ที่เป็นเอกพจน์ คนใช้ verb ที่เป็นพหูพจน์ ตัวอย่างนะคะลูก อ่ะ Japanese อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนก่อนนะ Japanese จุดๆๆนะคะ was หรือ were ก็ไม่รู้ อ่า a difficult language to learn แต่จริงๆแล้ว Japanese ยากไหมลูกภาษาญี่ปุ่น อ่า จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะคะ ต่อไป อ่ะอีกอันหนึ่ง the Japanese อ่าใช้ is am หรือ are ไม่รู้นะคะ very industrious industrious แปลว่าเป็นพวกแบบมีหัวคิดทางอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยค่ะนะคะ people สังเกตดูนะคะลูก ยังไงคะ Japanese เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย แต่อันนี้พูดถึงอะไรลูก ภาษา ถ้าพูดถึงภาษาต้องใช้ verb ที่เป็นเอกพจน์ เอกพจน์ตัวไหนคะ was หรือ were เอกพจน์ was เป็นเอกพจน์ ถูกไหมคะ อ่า แต่ถ้า Japanese ตัวนี้พูดถึงคนค่ะ คนญี่ปุ่น ใช้ verb ที่เป็นอะไรคะ plural คืออะไรคะลูกพหูพจน์ is am หรือ are ลูก ก็ต้อง are โอเคไหมคะ สังเกตว่า Japanese เหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึงภาษาหนูใช้อะไรคะลูก singular verb แต่ถ้าพูดถึงคนล่ะคะ ใช้อะไรคะ plural verb นะคะ อ่า อันนี้คือข้อ สาม กับข้อ สี่ ค่ะ นะคะ อ่ะ พี่ให้เวลาหนูเขียนสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะ move on ต่อ เราจะได้สรุปกันต่อค่ะ เชิญเลยนะคะ ค่ะ น้องๆค่ะ ตอนนี้เรามาข้อ ห้า กับข้อ หก กันแล้วนะคะ ข้อ ห้า ข้อ หก เนี่ย พี่จะ slow down ลงมา คือมันไม่ได้ slow down ขนาดนั้น แต่เขาเรียกว่ามันจะง่ายขึ้นมานะคะ น้องๆเคยเรียนอยู่แล้ว แต่พี่จะสรุปให้ฟังเฉยๆสำหรับข้อ ห้า ข้อ หก นะคะ ซึ่งจะง่ายขึ้นมาหน่อย ก่อนที่เราจะ move on ไปข้อข้อ เจ็ด นะคะ ซึ่งจะยากขึ้นมา อ่ะ เรามาดูข้อ ห้า ที่ง่ายขึ้นมาหน่อยกันดีกว่านะคะ ข้อ ห้า เนี่ยถ้าน้องเห็นคำว่า and both and นะคะแปลว่าทั้งสองอย่าง หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเห็นคำว่า several several แปลว่าหลายๆนะลูกหลายๆนะคะหรือน้องเห็นคำว่า many many นะคะมากมายเห็น few a few อะไรแบบเนี้ยนะคะให้น้องจำไว้เลยว่าน้องจะต้องตามด้วย plural verb คือ verb ที่เป็นพหูพจน์นะคะโอเคไหมคะอ่าทีนี้นะคะเดี๋ยวพี่เขียนข้อหกเลยแล้วให้ตัวอย่างทีเดียวเลยเพราะข้อห้าข้อหกค่อนข้างจะง่ายเราเรียนอยู่แล้วตั้งแต่ประถมกับมัธยมต้นนะคะทีนี้ข้อหกถ้าหนูเห็นคำว่า much little a little นะคะอะไรประมาณนี้ให้หนูตามด้วย singular verb verb ที่เป็นเอกพจน์นะคะพวกนี้พี่เข้าใจว่าทุกคนรู้อยู่ละแต่สิ่งที่น้องจะ confuse นิดนึงก็คือวิธีการใช้ few a few few a few little a little ใช้ต่างกันยังไงคะพี่เจงหนูงงงงหนูจ๋าหนูดูนะจ๊ะ few กับ a few นะคะจะตามด้วยจะตามด้วยนะคะ countable plural noun คำนามที่นับได้พหูพจน์นะคะเท่านั้นโดยที่ few กับ a few ใช้เหมือนกันแต่ความหมายต่างกัน few แปลว่าแทบจะไม่มีจำไว้นะ few แปลว่าแทบจะไม่มีมีน้อยมากๆเลยแต่ถ้า a few มีมากกว่าลูก a few แปลว่าสองถึงสามโอเคไหมคะตัวอย่างอย่างเช่นถ้าสมมติพี่พูดว่าพี่บอกว่าพี่มี few few pens แทบจะไม่มีปากกาเลยอาจจะมีปากกาแค่ครึ่งแท่งหรือแท่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าพี่บอกว่า a few pens แปลว่ามีปากกา สองสาม แท่งแต่ไม่ว่าจะเป็น few pens หรือ a few pen ก็ต้องใช้ are เหมือนกันโอเคไหมนะคะตัวอย่างเป็นต้นแล้วถ้า little ล่ะคะ little กับ a little little กับ a little ตามด้วยนามนับไม่ได้ค่ะคือ uncountable นามนับไม่ได้จะมีแต่เอกพจน์อย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้น uncountable singular noun นามนับไม่ได้เอกพจน์นะคะโดยที่ little แปลว่าแทบจะไม่มี little ถ้ามี a แปลว่าสองถึงสามสมมตินะคะหนูบอกว่าหนูมี little rice rice มันนับไม่ได้นะคะข้าวแปลว่าหนูแทบจะไม่มีข้าวสารเลยไม่มีข้าวเลยแต่ถ้าหนูบอกว่า a little rice ก็อาจจะมีนิดหน่อยมีมากกว่าอาจจะมี สอง สามคำ สาม สี่คำหรือว่าทัพพีหรืออะไรอย่างนี้นะคะอ่าแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ rice นับไม่ได้ก็ต้องใช้ is นะคะ โอเคไหมคะ อันนี้คือจริงๆ แล้วถามว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่อง subject verb agreement ไหมจริงๆ ไม่ได้เกี่ยว แต่พี่แค่พูดให้ฟังเฉยๆว่าวิธีการแตกต่างความแตกต่างระหว่าง few a few little a little แตกต่างกันอย่างไร อันนี้เป็นความรู้ที่เสริมให้นะคะ ตอนนี้พี่ขออนุญาตย้อนกลับมาที่ตัวตรงนี้นะคะ และพี่ขออนุญาตลบตรงนี้นิดนึง เพราะตรงนี้น้องน่าจะรู้อยู่แล้ว เป็นความรู้ที่เราเคยเรียนมาอยู่แล้ว แต่แค่ recall หรือ review ให้น้องเฉยๆนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบตรงนี้นิดนึงนะคะอ่ะเราจะกลับมาย้อนดูตัวอย่างนิดนึง ตัวอย่างที่พี่จะบอกน้องคือตัวอย่างของอันนี้หน้าตาเป็นอย่างไรอ่ะสมมติตัวอย่างจุดๆๆนะคะ several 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 people อีกนิดนึงนะคะ หลายคนงงมาก people กับ person ใช้ต่างกันยังไง people กับ person ใช้ต่างกันใช้ต่างกันยังไง people กับ person ใช้ต่างกันยังไง people แปลว่าอะไรคะลูก คน person ก็แปลว่าอะไรคะ คนอ้าวแล้วมันต่างกันยังไงล่ะพี่เจง people เนี่ยเป็นพหูพจน์ตลอดเป็น plural person เป็นเอกพจน์นะคะ อันนี้คือคำนามเอกพจน์ นี่คือคำนามพหูพจน์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ people เนี่ยจะมีความหมายเท่ากับ person ได้ต่อเมื่อ person ต้องเติม s person เติม s ได้ แปลว่าหลายๆ คน หลายๆ คนก็จะมีความหมายเหมือน people แล้ว แต่ people เป็นพหูพจน์อยู่แล้ว ไม่ต้องเติม s อ่ะ อีกครั้งนะคะ person กับ people ต่างกันยังไง person คือเป็นเอกพจน์ก็ได้พหูพจน์ก็ได้ ถ้า person ธรรมดาที่ไม่เติม s เป็นเอกพจน์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ person เติม s แล้วจะมีความหมายเท่ากับ people เป็นพหูพจน์ทันที แต่ people ห้ามเติม s เพราะเป็นพหูพจน์อยู่แล้ว โอเคนะคะ อ่า อันนี้พี่ก็ลบนะคะ พี่แค่เกริ่นขึ้นมาเฉยๆ พูดเฉยๆ เพราะฉะนั้น several people จะมีความหมายเท่ากับคำว่า several อะไรคะจริงๆแล้ว persons ต้องเติม s ด้วยนะ อ่า several people คือ several person จุดจุดจุดสมมติโจทย์ให้มา has กับ have already left the party อ่า นี่คือข้อหนึ่ง ต่อไปข้อหนึ่งอะไรดีล่ะคะ สมมติ much much um, much coffee จุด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  yes am อ่ะ yes Out of order สมมตินะ อ่ะ much coffee โอเค is out of order โอเค อ่ะ สมมติดูนะคะ หนูเห็นคำว่า several ตามหลักถ้าเห็น several แปลว่าต้องใช้ verb ที่เป็นอะไรคะลูกพหูพจน์ คือ plural verb ต้องเป็น plural verb นะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยใช้คำว่าอะไรคะ have แต่ถ้า much ล่ะคะลูก much โอเคไหมอ่า สังเกตดูถ้ามี much much ต้องใช้ verb ที่เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเลยใช้คำว่าอะไรคะลูก is โอเคไหมคะ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ของข้อ ห้า กับข้อ หก นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ข้อ เจ็ด ค่ะ